ดีพี่น้อง FC แฟนคลับแฟนช่องพี่น้องเป็นจังใดพี่น้อง ชัยโยโฮเฮลกันแล้วเนาะกับปูทอง <laughs> ก็สุดยอดพี่น้อง จับคู่บ่เข่าแต่ฟันเม็ดเดียวก็บ่ธรรมดาเด้พี่น้อง FC นะครับปูมงคลก็ฟันเม็ดเดียว6จับคู่ให้63พี่น้องไปออก6446โอ้ยพี่น้องเอ้ย ปูสอนมาใหม่กับฟัน4พี่น้อง นะครับ ปูสอนมาใหม่กับฟัน4จับคู่ให้กับพลาดพี่น้องกับบ่เป็นหยัง72ออก28 74ออก46พี่น้อง สุดยอดปูสอนพี่น้องนะครับ เจอ้อยกับบ่ธรรมดาเจอ้อยก็ตามมาติดติดพี่น้องนะครับ เจอ้อยก็เขาบ้างรุดบ้างเขางวด ตามที่สถิติที่ลงช่องนี่เนาะพี่น้องเขางวดนี้ บ่เขางวดนี้เขางวดเว้นงวดเว้าใส่ไง ของเจอ้อยก็สุดยอดพี่น้องบ่ธรรมดาคือกันพี่น้องแต่เขางวดเว้นงวดก็ถือว่าโอเคนะพี่น้อง นะครับ บ่ธรรมดาคือกันพี่น้องบ่แม่นสิหายต่อมไปเลย เป็นเรื่องแจ้งพี่น้องเนาะ ปู41ขอยุติก่อนเด้อเฮ็ดสูตรใหม่ก่อนพี่น้อง ผมก็เลยว่าสิไปหาปูอีกปูหนึ่งพี่น้องปูอุดร สิไปขอแนวทางกับเพิ่นเพิ่นสิว่างบ่ เนาะพี่น้องเนาะ เอามาแทนให้มันเป็น6สำนักคือเก่าพี่น้องนะครับปู41เพิ่นขอเวลาเฮ็ดสูตรใหม่ซะก่อนพี่น้องเพิ่นหลุดหลายเหลือเกินพี่น้องนะครับว่าสิไปเอาปูอุดรสิไปขอปูอุดร เขามาเสริมแทนพี่น้องนะครับ ช่วงนั้นเพิ่นก็บ่ว่างพี่น้องเนาะเพิ่นก็เลย บ่ค่อย อันนั้นเพิ่นบ่มีเวลาพี่น้องนะครับก็เลยสิไปเอาปูอุดรมาแทนเด้อ พอจะดีแจ้งไว้ซะก่อนพี่น้องเนาะครับจังน้อยก็สิว่าปู41ไปไส เพิ่นขอเวลาเฮ็ดสูตรใหม่ซะก่อนพี่น้องนะครับกับเงินแสนพี่น้องนะครับ ซ่อมเงินแสนก็ขอให้เฮ็ดมาตรฐานซะก่อนค่อยขึ้นมาพี่น้องนะครับใจเย็นๆพี่น้องนะครับเอาพี่น้องพอใจดีสิพาไปตามแนวทางของนางเอกทางช่อง เจ๊อ้อยพี่น้องนะครับมาเบิ่ง นางเอกทางช่องของพ่อใจดีเจ๊อ้อยงวดประจำวันที่6 กันยายน 2567ลาวพัฒนาออก462846พี่น้องนะครับ462846 3ตัวออก846เลขล่าง2ตัวออก28พี่น้องมาเบิ่งแนวทางของเจ๊อ้อยเด้อ แนวทางของเจ๊อ้อยนะพี่น้องแนวทางของเจ๊อ้อย วิ่งบนล่าง8กับ9พี่น้อง เพิ่นฟันที่เด็ดเก้าพี่น้อง หลุดแต่มาเข่าโตร่องพี่น้อง8จับคู่82พี่น้อง จับคู่82 83 85 86 92 93 94 96เพิ่นฟันไป92ออก82 28พี่น้องบ่ธรรมดาคือกันพี่น้องเอ้ย เจ๊อ้อยให้จับตาเพิ่นได้พี่น้องเด้อเพิ่นงวด เขางวดเว้นงวดอาจสิเป็นงวดติดกันก็ได้พี่น้องนะครับ มันบ่แน่อีหยังเป็นไปได้เบิดพี่น้องอาจเล่าสิบ่ข้ามงวดก็ได้ วันจันทร์ที่9กันยาให้ตามเจ๊อ้อยไปนำกันได้พี่น้องเด้อเบิ่งเจ๊อ้อยดีๆพี่น้องนะครับ บ่ธรรมดาเขาสี่สำนักนี่บ่ธรรมดาพี่น้องมาหกเข้าสี่ หลุดกับบ่หลุดน่าเกลียดพี่น้องหลุดกับมีสิทธิ์ลุ้นฮอด3ตัว นะครับ มาติดตามเจ๊อ้อยกันเลยพี่น้องบ่ให้เสียเวลาให้พี่น้องติดตามเจ๊อ้อยไปนำกันพี่น้องนะครับ วันจันทร์ที่9พี่น้องใส่วันที่ก็มันสิหลงสิลืมเนาะ วันจันทร์ ที่9พี่น้อง นะครับวันจันทร์ที่9กย67พี่น้องนะครับ ลาวพัฒนากับเจ๊อ้อยเด้อ ลาว พัฒนา ลาวพัฒนาเจ๊อ้อย นะครับ ลาวพัฒนาเจ๊อ้อยกับบ่ธรรมดาบ่ขี้ริ้วบ่ขี้เลพี่น้องเอ้ยนะครับบอกกันตรงๆเลยพี่น้องบ่มีขี้เลี้ยวขี้เลกันหกอาจารย์นี้ไม่มี ขี้ริ้วขี้เลพี่น้อง มาตรฐานสู่คนพี่น้องนะครับมาตรฐานสู่คนพี่น้องนะครับแนวทางไม่หนีกันไกล สูตรนี้ มีดีแน่นอนพี่น้องนะครับมาเบิ่งแนวทางวิ่งบนล่างเจ๊อ้อยเนาะ วิ่งบนล่าง วิ่งบนล่าง วิ่งบนล่างของเจ๊อ้อยพี่น้องมาอีกแล้วพี่น้องมาอีกแล้วมาอีกแล้ว มาอีกแล้วเจ๊อ้อยเนาะมาอีกแล้ว ชอบเก้าซะเหลือเกิน สูตรไผสูตรมันพี่น้องก้าวก่ายกันไม่ได้เนาะ สูตรใครและสูตรมันพี่น้อง4 กับ 9เด้อของเจ๊อ้อย นะครับ สูตรเจ๊อ้อย102 ล้านพี่น้องนะครับสูตรเจ๊อ้อย102 ล้านเนาะ นะครับ พี่น้องครับมาเบิ่งการจับคู่ของเจ๊อ้อยเนาะเพิ่นเอาหยังให้พี่น้องนะครับเพิ่นเอาหยังมาฝากพี่ตอนน้องสำหรับเจ๊อ้อยเนาะ อ่ะมาดูกันวิธีการจับคู่พี่น้อง4 3มาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย มันสิมาอีกอยู่เตี่ย ออกไป ตอนแรกมันหันน่ะ4 6เอาเป็นไปได้เบิดเลยพี่น้องเอ้ย4 7 4 9นะพี่น้อง เป็นไปได้เบิดเนาะ เอาออกไปแล้วก็ยังเอามาอีกอยู่ นี่สูตรเพิ่นยังไม่เป็นจังซี่ พี่น้องนะครับเอาบ่เป็นหยังพี่น้องมาได้คือกันเบิดตัวว่าหัน2 8ไปยังมาตั้ง3เทื่อพุ่น บ่เป็นหยังพี่น้องนะครับมาเบิ่งติดตามชุดที่2พี่น้อง94 95 97 98นะครับ นี่คือแนวทางของเจ๊อ้อยเด้อ นะครับสำหรับตัวฟัน คูฟันเดียว โค้งสุดท้ายพี่น้อง ทุกสำนักเพิ่นว่าเอาเน้นๆซะก่อน เอาเน้นๆ เพิ่นบอก ทุกสำนักทุกอาจารย์อยากแตก3ตัวพี่น้อง อยากแตก3ตัวพี่น้อง นะครับ6อาจารย์สิฟันให้คนละตัวให้พี่น้องไปจับเอา3ตัวเด้อพี่น้องเด้อ ให้พี่น้องจับเอา งวดเมื่อกี้ถ้าสิจับกันจริงๆพี่น้องถ้าสิเอากันจริงๆพ่อใจดีสิบอกให้ฟัง ถ้าจะเอากันจริงๆเนาะ ถ้าจะเอากันจริงๆพี่น้องนะแตก3ตัวนี่แบบ โอ้โหพี่น้องเลย นะครับ แตก3ตัวเลยพี่น้องนะครับ แตก3ตัวเลยพี่น้องนะครับ648เอาคนละตัวไปจับใส่พี่น้องนะครับผมบอกเลยว่าแตก นะครับ เอาคนละตัวของอาจารย์นี่ผู้ใดมักอาจารย์ได้เอาไปจับใส่กันพี่น้องนะครับ เอามารวมกัน3ตัวพี่น้อง มีสิทธิ์แตกแน่นอนเดี๋ยวพ่อใจดีที่ฟันให้โค้งสุดท้ายเด้อ ทั้งจับคู่ ทั้งตัววิ่งและตัวรูดพี่น้องนะครับ เอาพี่น้องแคปหน้าจอเจ๊อ้อยไว้พี่น้องให้กำลังใจเรานำ ติดตามเล่าหลายๆพร้อมพี่น้องให้กำลังใจเล่าเราจะได้มีแนวทางมาฝากพี่ตอนน้องคือเก่าพี่น้อง แคปหน้าจอไว้พี่น้องแคปหน้าจอไว้พี่น้องก็จะลืม พ่อใจดีได้พี่น้องเด้อ3ตัวอีก1ครั้งพี่น้องครั้งสุดท้ายงวดเมื่อกี้เกือบแตกพ่อใจดีให้683มันออก846พี่น้องแต้มเดียวแต้มเดียวใกล้แล้วพี่น้องใกล้แตกแล้วพ่อใจดีนะครับ เอาพี่น้องแคปหน้าจอแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องนะให้กำลังใจซึ่งกันและกันพี่น้อง10 นิ้วผมพ่อใจดียกใส่หัวภาวนาให้พี่น้อง สำเร็จผลทุกอย่างทุกประการตลอดชีวิต สวัสดีครับ